ตรงนี้ทางน้ำเซาะหมดแล้ว ดูทางน้ำหน่อยครับ แถวร่องยางพอดี ปัญหาใหญ่ ก็คือ น้ำแรงมากนะครับ น้ำเซาะหมด แบบนี้เลย เราต้องแก้ปัญหา ยางซ่อมไปแล้ว145ต้นในปีนี้ ทั้งกรณีวัวกินแล้วก็ ใช้วิธีตัดหญ้าโดนตัวเองบ้าง ยางปลูกทั้งหมดแล้วทั้งปลูกทั้งซ่อมก็864ต้นนะ ปาล์ม129ต้นนะครับ ส่วนนี้จะเป็นปาล์ม129ต้นนะครับ ปลูกระยะ 10x10 แล้วก็ยางระยะ 7x3 เมตร นะครับ ปาล์มนี้ปลูกตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน 2568 ได้รับ การอนุมัติประชุมทุน 26 สิงหา 2568 แล้วก็ไปเอาปุ๋ยรอบแรก จ่าย4ค่าแล้วก็เอาปุ๋ยรอบแรกนะ เอาปุ๋ยรอบแรกก็นัดวันที่ 7 หรือ 8 กันยานี่แหละ ส่วนยางนี้น้ำ เซาะแทงไปเยอะเลย อันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ มาดูบริเวณสวนนะครับ น้ำเซาะไปเยอะเลย ยางนี้ใส่ปุ๋ย 2-3 รอบแล้ว ปาล์มนี้ใส่ปุ๋ย 4 รอบแล้ว ยางปลูกตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นะครับ ระยะขอทุนเขาให้ ไปขอใหม่วันที่ 1 ตุลา 2568 จะได้ยาง ไร่ละ 20,000 ส่วนปาล์มจะเป็นไร่ละ 12,000 แต่ว่ารอบที่เราขอก่อน 1 ตุลาก็จะได้ ไร่ละ 16,000 นะครับกยท.อำเภอเคียนซานะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ พื้นที่ที่รับผิดชอบ ดูแลอยู่ ต้นหญ้าที่ตายแบบนี้ต้นพืช เขาฉีดยาสงสัย ป้าสมรก็ฉีดยาสงสัย เริ่มรกอีกแล้วนะครับ ตัดหญ้าไปไม่ถึงเดือนนะ แล้วก็ ปลูกหม่อนนะครับต้นหม่อน ต้นมันเบอรี่นะครับแถว เขตแดน จุดนี้น้ำเซาะหมดแล้ว ท่อน้ำ น้ำมันเยอะเกิน ช่วงฝนตก เขตน้ำเซาะหมด อันนี้ขนำในสวน